อ๋อกินเฉยๆใช่ไหมเอองั้นก็กินเลย
โอ้ย
ยกมาเลยที่ยกมาเลยตัวเล็กๆน่ะ ยกมาเลยลูกเออคนเดียวเลยเออน่ะนะแฮนเลยแบบ
เอามาจอดไว้ตะเกีย ที่โม่ไปเลย โม่ไปแล้ว ยังมันไหน เขาหนีก็ลูกหลาน
กินก่อนกิน
สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าถึงบ้านอย่างปลอดภัยพี่น้องทางเข้าบ้านแม่ดาพูน เห็นป่าบักม่วงลิบๆแหละพี่น้องจ้าเมื่อยแอแล่เลย ส่วนสิฮอดบ้าน แม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆคำอวยพรและทุกๆกำลังใจและสนับสนุนช่องแม่ดา Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ช่วงนี้แม่ดาก็สิตอบ ซ่าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ดาก็สิมาบ้านพักผ่อน ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ พี่ละพี่น้องมาหาคุณย่าอยู่โคกหนองนาพี่ละ ซื้อแนวแวะซื้อแนวอยู่แนวกินเพียบแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นอีหยังก็อยากซื้อเบิด อันแรกที่สุดที่ ซื้อก็คือทุเรียนพี่น้องจ้าแม่ดาอยากกินน้องไอดาหังอยากคักอยากแน่พี่น้อง มึงเนี่ยพี่น้องเขาหวานงามงามพุ่น โอ้ยฝนดีคักน้ำเต็มหน้าปลาเต็มหนองพี่น้องจ้า
เอาลาดตะบันนี่แม่รวยมาพี่เหรอแม่ตามมุมไหนบอกลงตามมุมไหนแล้ว
เบิ่งพี่น้องทุเรียนสองหน่วย สองหน่วยได้บักหลายเลยพี่น้องแบบกรอบนอกนุ่มในเลยแม่ดาสั่ง
ไปนอนพุ่นแล้วเนาะ
แกะมาใหม่ๆหอมกลุ่มฟ้ากลุ่มหมอกพี่น้องเทิงบักเงาะโอ้ยแม่ดากะสิน้ำหนักขึ้นเพิ่มอีกแล้วเนาะ มีแต่ผลไม้น่ากินพี่น้องจ้าเบิ่ง แม่ดา สิให้เบิ่งผักเคลพี่น้องมึง คะน้าใบหยิกของ ป้าร้อยของพี่สาวที่แม่ดาเอาเม็ดมันมาให้เพิ่นเพาะเพิ่นขึ้นสองต้น สองต้นแต่ก็งามงามพี่น้องเอเล่เลย อู้นน้ำ โอ้ปีนี้ฝนคักฝนแน่เพิ่นปล่อยปลาได้พี่น้องปีนี้ เพิ่นปล่อยปลาบึกเพิ่นนะปลาบึกคือมันปลาหมึกคือปลาบึกเอิ้นจั่งใดบุ เพิ่นว่าเพิ่นมาเอามาปล่อย1,000 โต 1,000 โตคือ1,000 บาทแม่ดาก็จำบ่ได้พี่น้องเบิ่ง ผักอันนี้กำลังออกผักอัน มะระขี้นกกำลังถูกฝนแตกเอเล่เลยพุ่นน่ะ อุ้ยบรรยากาศพี่น้องจ้าคือจั่งฝนสิครึ้มมา มาฮอดก็สิพากันกินข้าวล่ะพี่น้องบัดนี้ กินข้าวกินปลากินแม่ดาก็สิกินข้าวเหนียวกับทุเรียน กับคุณยายป่นปลากับส้มผักมาเด้อพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าพุ่นน่ะ
แมงวันก็หลายหลาย
ไปเอาน้ำพี่มันก็ไม่คุณนายอยู่หัน โอ้
มีป้อง เดินไปเอาเดินไปเอา อยากเอาอะไรเดินไปเอา ไม่ชอบกินกับ
เรากินเฉยๆใช่ไหมเอองั้นก็กินเลย
โอ้ย
ยกมาเลยที่ยกมาเลยตัวเล็กๆน่ะ ยกมาเลยลูกเออคนเดียวเลยเออน่ะนะแฮนเลยบัด
ทำมาจอดไว้ตะเกีย เอาหม้อไปเร็ว เอาหม้อไปแล้ว ยังไปไหน มันเขาหนีกับลูกหลาน
กินก่อนกินก่อนลูก ทับไม่ บ่กินดิทับบ่สนดอกมั้งเนาะแนวกิน
ยัง
มันไอ้ดาบ่ได้ที่มันเห็นแนวกิน
อะไรนะ อุ้ยตกเยอะ
หนูไม่ได้ขายอะไรเหรอคะ พี่น้องมาหอดบ้านแล้ว มืดตึ๊ดตือมาเลยฝนพุ่นน่ะ มาหอดบ้านก็มาชมสวนซะก่อนเนาะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะไม่ได้หอดบ้านอย่างปลอดภัยแล้วเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเด้อพี่น้องจ้าแม่ได้หอดบ้านอย่างปลอดภัย ฝนกำลังมืดมา กินข้าวกับสมผัก กับปนฝีมือคุณยายแสบคักแสบแน่ ดอกกระเจียวปลากระเจียวพี่น้องจ้า ค่ำแล้ว มากับฝนกับลมเลยไปเร็วๆขอยาย ไปไปไป นี่ก็บ่ได้ย่านดอก มันบ่ทันมาไว้ดอกโอ้ยมากับลมกับฝนพี่น้องเอ้ยซุ่มเย็นคัก เอาแม่เนาะมากับลมกับฝน ซุ่มเย็นมากๆเลยคุณน่ะ พี่น้องจ้า เสาหาย่ายว่า วันนี้เสาหา คุณน่ะ พี่น้อง เพิ่นปล่อยปลาแล้วน้ำมา โอ้ยมืดตื้อ มาขนเขาไปสู้หมูกินพี่น้อง แม่พุ่นน่ะ โอ้ยอากาศไหม ทั้งฝนทั้งลมพูดกำลังสิย่างไปบ้าน คุณยายไปก่อนแล้วพูด บ้านแม่ดาอยู่ริบๆพอแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะถามยาดาไปไหนคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดตายหรอก
ยาดา ยาดาหันมาบอกย่าก่อนยาดาไปไหนคะ
ไป ไป ไปบ้านปู่จ้า
หันมาบอกดีๆหน่อยไม่ได้ยิน
ไปบ้านปู่จ้า
ไปบ้านปู่ไวต้า ใกล้ถึงหรือยังคะ
ได้ถึงแล้ว
ไปเลยค่ะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันจะล้ม โอ้ย รถอะไรเอารถไถใครเอาขี้ดินมาบนถนนเนี่ย หรือว่ารถเรา โอ้ยรถเราแน่ๆเลยที่มันติดลมน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงรถอะไรมา เสียงรถอะไรมาคะ ไปเร็ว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 เข้าบ้านเร็ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันจะล้ม ไปเข้าหลังบ้านเลยลูก เอาแนวกินไปหลังบ้านโน่น เออไปหลังบ้านเรานู่น หนูก็เอาไปหลังบ้านเอาบุหรี่ให้ ปู่ด้วย บอกแย่
บ้านก็กำลังล้อมรั้วพี่น้องบ่ทันได้แล้วดีปานใดดอกฝนตกคักโพดพะนะพี่น้องจ้า พู้นน่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้าฝนตกเหลือทั้งหลังบ้านบ่ทันได้ล้อม พากันไปเอาข้าวข้าวเดียวฝนมาข้าวเดียวลมมาข้าวเดียวแดดออกพี่น้อง พากันเอาข้าวมาส่ง พอน้องไอดาเพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่ไปกินพุ่น คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to pull.